ท่อนเลย
เอา
จะว่าจักใบ เท่าไรนี่
เบิ่งในตี้
เบิ่งกล้องแน่
เหลียวเบิ่งนี่ เท่าไรนี่ ฮะ
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง จักพันนี่เป็นเงินบาท
นับบ่เป็น
นับบ่เป็น
บ่ฮู้จักเงินอีก
ไหว ยังบ่มืด
อ๋อยังบ่เบิดเนี่ยพี่น้อง
ยังมีอีกอยู่
ยังมีอีกผู้
ชุดแรกผ่านไปชุดสองมาอีกอะ
เท่าไรนี่ พัน 2,000 กว่าเลย 2,500 บ่ยำเสียไปเห็นหยังได้เงินนี่
เอาไปเฮ็ดหยังยำ
เอาไปเห็นหยัง
เอาไว้ซื้อข้าว
โอ
เอาไว้ซื้อข้าว้
เอาไปซื้อข้าว
โดย
ได้เลยต้องซื้อรถบ่หรือว่าบ่ได้เก็บไว้ก่อน
ซื้อเอาไว้
เออซื้อไว้
บ่ได้คิดอยากเฮ็ดอย่างอื่นเนาะมีแต่สิซื้อข้าวอย่างเดียว
โดย
บ่คิดอยากเฮ็ดอย่างอื่นบ่
บ่ ซื้อเอาไว้เขาจะนอนหมดเอาไว้เงิน
จังหน่อยมันหมดแล้วบ่ได้กิน
โดย
เออยัน
ซื้อเอาไว้เขา
ซื
ไหน้
อข้าวไว้หรือว่าเอาไว้เขา
ซื้อเอาไว้
เออซื้อเอาไว้
ซื้อเอาไว้
มาแล้วฝนก็ตกบาดนี้
ฝนก็มาเลย
นับให้เบิ่งแหน่นับเป็นอยู่บ่
จักใบนับให้เบิ่งดู
เอานับนับ
จักใบนี่
นับให้เบิ่งแหน่
นับได้บ่
ได้อยู่ดอก
นับให้เบิ่งแหน่
แม่ค้าพ่อค้าจิหล่อ
แม่น แต่นับจิหล่อยังได้ฮอด80 โตเนาะ
แม่น <laughs>
เออ
ฝนมาเลย
ไว้
ดีใจบ่
เด้อบ่าวจอย
เด้อเฮ้ยฝนมาเลยเด้
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจจนนับบ่ถูกบ่
ดีใจจนนับบ่คือ
โอ
2,500 เด้อเอ้า
้ 2,500
เด้อพี่น้อง
แนมกล้องนี่เด้
บ่ลาวไทยแน่
อ
เดี๋ยวเบิ่งกล้อง
หนึ่ง
โอ้ยข้อยสิ
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ บ่ว่า FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะ มามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้ทางบ่าวจ่อยก็ มีภารกิจ ที่ว่าทางแม่ปาวิเพิ่นมอบไว้วางใจบ่าวจ่อยที่ ฝากเงินมาเนาะก็สิมามอบให้บ่าวยำเพราะว่าจำนวนเงิน คือ 2,500 กับบ่าวจ่อยแลกเป็นเงินกีบให้พี่น้องเนาะ ล้านกว่าๆนี่แหละพี่น้องเนาะ ล้านปลาย ก็สิ ไป ให้บ่าวยำเนาะก็เป็น เงินของผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็ได้ให้ทางบ่าวยำซื้อหวดซื้อ ສິ່ງທີ່ວ່າເພິ່ນຢາກຊື້ຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເຮົາก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิซื้อหยัง เพราะว่าเฮาเอามามอบให้เพิ่นแล้วก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ ก็สิได้บอกทางบ่าวยำเพิ่นให้เพิ่นไปซื้อสิ่งซื้อของที่ว่าเพิ่นต้องการตอนนี้เนาะ ก็สิไปพูดคุยแล้วก็ไปโอ้ลมนำกันเลยพี่น้องเนาะ บ่จักซาสิเวลาทางบ่าวยำกับผู้นั่งอยู่ด้านนั้นแหละพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องบ่ว่าหลายใจห่าง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อ ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญที่ไว้วางใจบ่าวจ่อยพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ไปมอบเงินให้ทางบ่าวยำเลยพี่น้องเนาะ
เอาสบายดีน้องยำ โดยถ่ายเฮือนมาแล้ว
อยู่ที่เฮือนเพิ่นพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ไปเฮือนบ่าวยำพี่น้องเอ้ย
เจอทวิตบ่นี่ บ่เคยเจอจักเทื่อ อันนี้เด้สะไผซะ
จำบ่ได้
นั่นเด้ บ่าวนี่เด้
นั่งแล้ว
จำบ่ได้
บ่าวนี่ก็จำบ่ได้อีก ห่วยไปแม่ น้องยำจำบ่ได้ไหม
จำค่อยได้อยู่บ่นี่
จำได้
ชื่อในไหน
บ่จอย
เออคิดว่าจำบ่ได้ดอก สบายดี
สวัสดี
เออ
จำแต่หน้าได้จำแม่นบ่จำหน้าได้อยู่
จื้อหน้าได้จื้อชื่อบ่ได้บ่
โดย โดย
โอ้เทื่อหน้าเราก็สิได้ติด
ติดป้ายไว้เลยน้องสิอ่านออกบ่บาดนี่ อ่านออกอยู่บ่
อ่าน
อ่านบ่ออก
โอ้อ่านบ่ได้
อ่านบ่ออกเขียนบ่เป็น
บ่ได้เรียนหนังสือ
โดย
แม่นบ่
โดย
เรียนห้องใด
บ่ได้เคยเข้า
โอ้
บ่เคยเข้าซ้ำ
โอ้
เขาเลย
บ่เคยเข้าโรงเรียน
โดย
สงสัยบ่าวยำในแล่นเลยโรงเรียนนะ แล่นกาย
เรียนกาย
ตอนนี้ก็จะเข้าอยู่บ่นี่
บ่อยาก
เป็นไง
บ่หันเข้าคนหลาย
หมู่รุ่นเดียวกันบ่แม่นเขาเอาลูกเอาเมียเบิดแล้วบ่ บ่ยำ
เอาหมดละ
ได้ลูกเบิดแล้วเนาะ
โดย
มันเบิดแล้ว
ญาติเนี่ยก็บ่กล้าเข้าโรงเรียน
ย้านคนหลาย
ญาติคนหลาย
โอ้โห
โอ้ ญาติคนหลายก็แล้วแล้ว
ฮะ
วัยต่างกันเนาะเพิ่นก็สิ
ว้าว
บาดจ่อยมีข่าวดียังเนาะบาดจ่อยเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ บ่จ่อยมีข่าวดีมาแจ้งบ่าวยำ
เอาอีกแล้วบาด
โอ้
ดีใจอยู่บ่บ่าวยำ
ดีใจ
ตื่นเต้นบ่ใจตึบๆเลยบัดนี้
ดีใจคือก้มหน้าแท้ดีใจนะห่วย
ยิ้มอยู่เด้แอบยิ้มอยู่ในใจอยู่
ก้มหน้าก้มตาแท้ยำนี่
อืม
คือบ่ชูหน้านี่เป็นหยังนี่บ่ชูหน้านี่ <laughs>
ยังตื่นเต้นกับกล้องหลายโพด <laughs>
บ่แม่นย้านอีกเด้อว่าจักนี่ ย้านบ่
บ่
บ่ได้เดี๋ยวว่าย้านนี่ห่วย ย้านน่ะมึงอะนี่
เห็นกล้องละลายในนี่สิย้านอยู่จังเนาะ
มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้นะ
จิรอ
มาแล้วไปคุจีรอนะ
โดย
ได้หลายบ่
บ่ได้20,000
ได้ชาพันเลย
อืม
ไปซื้อหยังเงินชาพันน่ะ
หายเรียบร้อย
ว่าอยู่ทง
เอาไว้อยู่ทง
โดย
20,000 นี่จักโตอ้าย
อ๋อ
เว้าถือตองแล้วเนาะไว้สิไว้อยู่ถุง
80
โอ้80โต20,000
เว้าแบบบ่ต้องถามต่อว่า
พอกินเลยเนาะ พอซื้อกิน
80ตัวชาวบ้าน
20,000 80โตกินได้สองคาบสามคาบแล้วนะเฮา
โอ้ย
ตัวหนึ่งเท่าไหร่น่ะ
ไปขุดเฮาไปขุดจนเมื่อย
สี่ตัวต่อพัน
สี่โตพัน
4ตัวต่อพัน
โอ้
อะไรมันลงบ่
แต่ก่อนสามโตพันบ่
เออมันลงแล้วมันถึกลง แต่เก่านะสามโต
โดย
เออ
ที่หลอกคือถึกลงเนาะ
4ตัวต่อพัน ทางบ่ยำ นอนฝนบ่ได้ตกใช่บ่
บ่
บ่ หัวอยู่ว่าฝนน่ะ
บ่ได้หัว
บ่ได้หัว หนาวหรือร้อนนอน
ฮ้อน
ร้อน
อืม บ่มีลมเขา ลมเขาที่ทางหน้า
แม่น ทางบ่ยำ แล้วมื้อนี้ก็มาขุดไปขุดมันจะรอแต่เช้าสิไปใหม่อีกบ่นี่
บ่
หยุดก่อน
โดย
อ๋อมื้อใหม่ยังสิไปใหม่ จะหาหยังจะกินข้าวมื้อนี้
ต้มมี
ยังบ่เบิดอยู่มีนะ
ยัง
เอาก็ยังว่าเดือนหนึงยังว่า
ยังจักหอบัดนี้
ยัง10ห่อ
ยัง 10 ห่อ
ไข่ได้ใส่เบิดอะบ่
ยัง
ไข่กินแล้วบ่ไข่นะ
ไข่ก็ยัง
ไข่ยังสี่
ยังสี่หน่วย
โดย
เราหลายคนกิน
ไข่ก็ยังมีก็ยัง
มาเฮ็ดกินเองว่าบัดนี้นะ
โดย
อ๋อใช้พื้นนะเฮ็ดกินนะ
มุดว่าสิไปหา
ว่าสิไปหาอยู่ หากยังบ่ได้ไปหา
โดย
อ๋อ สิมีอยู่บ่พื้นนี่ มาเมื่ออื่นบ่เห็นพื้นเห็นแน่ๆมื้อนี้ สิบ่ตัว FC บ่นี่
บ่ตัวรถ
บ่ตัว
ไปหาหน่อยนี่
สิไปหาอยู่เนาะแต่ ยังบ่ได้ไป ทางบ่ยำ อยากซื้อและคกนะ
ยัง
ยัง
โดย
สิไปซื้อบ่คกนะ
ซื้อ
ซื้อ ยังขาดยังในบัดนี้
แต่คกนั่นแหละ
ขาดแต่คกนะ
โดย
ถ้วยบ่วงมีแล้วบ่
มีหมดเลย
มีจักอันถ้วยนะ
สอง
พอได้ชำนะ
เปลี่ยนกันใส่เนาะ <laughs> เพราะได้ผู้เดียว
ผู้เดียวพอ
เออ ลายสูตรนั่นแหละ
บ่ยำ เดือนสอง ตุ้มแล้วบ่ผ้าห่มใหม่นะ
ตุ้มเลย
ตุ้มแล้ว
โดย
อุ่นบ่หรือฮ้อน
ฮ้อน
ฮ้อนเด้
อากาศร้อน
ถามก่อน
ตูมผมยังร้อนตื่มบ่
บ่ยำบ่ฮ้อนไม่ได้
เป็นแหละยามหนาวเจ้าสิเห็นค่าผ้าห่มแหละ ตูมจั่งใดก็ยังหนาวอยู่เดะ
ชักอยู่บ่เสื้อผ้าหน้าแพรนะ
ซัก
ชักอยู่
ดู
หอยชักขึ้นยังนุ่งตัวเก่าแท้มีจักโตได้เสื้อตอนนี้ ฮะ
สอง
สองอยากได้อีกบ่
อยากได้
อยากได้
โดย
ไปซื้อเอาเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
ซื้อมาได้ให้คอยเบิ่งน้ำได้มือใหม่นะคอยมานะ
อืม
โดย
ชงก็ยังอยากได้อีกบ่หรือว่าพอแล้ว
ยังอยากได้
มีจักตัวแล้วส่งเดี๋ยวนี้
มีจักโตชงนะ
สาบ
สามซื้ออีกโตหนึ่ง
โดย
เสื้อได้ทันมีสองซื้ออีก สองเป็นสี่โต
โดย
บ่
โดย
ซื้อเลย ต้องให้เห็นได้มาเมื่อใหม่นะ
ใส่ตัวใหม่เห็นเนาะ
โดย
ต้องใส่ตัวใหม่ให้เห็นได้
<laughs> เห็นกล้องแล้วเปลี่ยนโลด เออเห็นบ่าวลาวมาแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย
อืม
นอนกับไผนี่
กมู
นอนกับหมู่
โดย
อ๋อ
ฉันนอนผู้เดียวย่านบ่
ยานคนตาย
ย่านคนตาย
บ่ว่าเฮ้ย ถ้าตายอยู่ก็สิย้านฮอดพี่บ่เดี๋ยวนี้ แล้วรู้จักกับลาวบ่
โดย
อ๋อเราเคยมาเล่นนำบ่
โดย เขามาเห็นมาจำ
เป็นพี่น้องกันนี่บ่
โดย
โอ้
มาประจำเลย
อืม
บ่ยำ
เขาเฮ็ดบุญแจกเขาอะไรบ่นี่ยำ
ยัง
ยังเนาะ
มื้ออื่น
มื้ออื่น
โดย
อืม
มื้ออื่นลินบุญเลยเนาะ
โดย
บ่ยำ
ไปซอยเวียกเพิ่นอยู่บ่นี่
ซอย
ซอยคือกันเนาะ
ยันว่าบ่ได้ไป ไปซอยอยู่เนาะ
โดย
ได้ใส่เกิบใหม่นะ พอดีตีนบ่
โดย
อ๋อมักอยู่บ่น่ะ
มัก
มัก อย่าพามันไปขุดแมงจะรอจักเทื่อแล้ว
อืม
สองเลย
ยัง สองแล้ว
อืมสองเทื่อแล้ว
บ่ยำพาไปขุดแมงจะรอ สองแล้วพี่น้องเลย
เอาเลยแล้วบ่าวจ่อยกับบ่าวนงพาเลาะยองแล้วแหละ
จักสิถามหยังเนาะ
ครับ
จะได้พ้นสิยองเฮาก่อนได้เหรอ
อ่า
แม่น
บ่าวนงนี่แหละสิเมื่อยาก <laughs>
ฝนตกจักเทื่อแล้วบ่ยำตั้งแต่คอยบ่ได้มานี่
หาตกเทื่อหนึ่ง
อ๋อแห้งบ่
แฮง
ไปก้านอยู่บ่กบนะ
บ่ได้ไปการ
เป็นหยังนะ บ่กล้าไปบ่
โดย
มีอยู่ไฟนะ
มีโคมอยู่บ่
มีหน่อยหนึ่ง
โอ้
เดี๋ยวไปการกบยังกบ บ่ได้ขาย
ขาเรือมหัวอาหารไป
โอ
ผาเลื่อ้มอ๋อ ผาเลื่อมแล้วบ่กล้าไป
โดย
ฝนมากับฟ้าเหลื่อมก็เลยบ่ไปเนาะ
ฝนตก เมื่อวานนี่แหละเนาะน้ำยังท่วม บ่ยำเอาเข้ามาได้บ่นะ
โดย
ถังหนึ่งบ่นะ
โดย สองทางนั้น
อยู่ใช้
เข้ามาแต่ไสมีคนเอามาให้ใหม่บ่
บ่
ข้าวที่ซื้อบ่แล้วซื้อมามื้อนั้นบ่
โดย
ปันกันกับน้องบ่บัดนี้หรือว่าแนวใด
ปันกัน
โอ้
อืม
หรือว่ามีแบบ ทีมงาน YouTube ช่องอื่นนะเอาเข้ามามอบให้อีก
บ่
ปันกันแล้วบ่ได้ไปสอเขาแล้วบาดนี้เนาะ
โดย
เฮ็ดกินเองนึ่งกินเองบาดนี้
หมกพริกก็มีเนาะฉันก็มี
รับผิดชอบเจ้าของเองบาดนี้ พื้นก็หามาดังเอง เก่ายังว่าน้องเนาะนึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
อืม
ไปหามาดังเองเด้อบัดนี้
โดย <laughs>
ต้องเฮ็ดกินเองไหนเดี๋ยวมามื้อหน้านี่สิเบิ่งบ่ยำเฮ็ดกิน เฮ็ดให้เบิ่งได้อยู่บ่
มา อืม
ฮะ
ยันบ่แซ่บ
เอ้าบ่แซ่บก็อย่าได้เจ้ากินเองเนาะ
แซ่บเป็นหยัง
ข้อยอยากเห็นเจ้าเฮ็ดว่า
ยำกินเอง อันนี้สิมาเบิ่งฝีมือซื่อ
เบิ่งฝีมือซื่อๆได้ ว่าเจ้าสิเฮ็ดกินได้ได
หากผู้สาวเห็นน่ะว่า
ເຮັດຫຍັງແດ່ເປັນນະ ຂົ້ວແຕ່ຈິຫຼໍ່ບໍ່? ບໍ່ຍຳ.
ໂດຍ.
ຕົ້ມໄຂ່.
ຕົ້ມໄຂ່ເປັນ.
ໄຂ່ຕົ້ມ.
ແກງໜໍ່ໄມ້ເດ້?
ແກງໜໍ່ໄມ້ບໍ່ເປັນ.
ບໍ່ເປັນ. ຂົ້ວຈິຫຼໍ່ ຕົ້ມໄຂ່ ຕົ້ມກົບໄປນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ແກງປາໄດ້ເປັນຢູ່ບໍ່?
ເປັນ.
ເປັນໄດ້ ຂອງກິນບ້ານເຮົາ ເອົາ ສ່ຳນີ້ກໍເອົາຕົວລອດໄດ້ແລ້ວ.
ຄຸມື້ນີ້ຜູ້ສາວເຫັນຜູ້ສາວບໍ່ທ້ວງບໍ່? ຮະ?
ແລ່ນປົບອີກ.
ເອີ
ໃຜແລ່ນປົບ? ຜູ້ສາວບໍ່ແລ່ນປົບ?
ບໍ່.
ເຈົ້ານະ?
ໂດຍ.
ຄືແລ່ນປົບແຫຼະ ເຂົາທັກທາຍບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ
ກໍຄືວ່າມີຊົງໃໝ່ໂອ້ຍ.
ໂອ້
ເຂົາວ່າຄືວ່າມີຊົງໃໝ່.
ມີຊົງໃໝ່.
ກໍສັງເກດກັນເນາະ ຜູ້ສາວກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ເຫັນມີຊົງໃໝ່ເສື້ອໃໝ່ກໍທ້ວງ ທາງນີ້ກໍປົບແລ້ວບາດ.
ໄປໂລດເຈົ້າກໍໄດ້.
ເຂົ້າປ່າໂລດແຫຼະ.
ເຂົ້າປ່າໂລດ. ໂອ້ຍ ຜູ້ສາວໃນບ້ານນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ຖ້າທ້ວງຊັ້ນນັ້ນກໍໄປໂລດຕິ. ຢ້ານວ່າເຂົາເອີ້ນໄປຫຼິ້ນນຳ.
ບໍ່.
ເຂົາບໍ່
ບໍ່ກ້າໄປ.
ບໍ່ກ້າໄປ.
ໂດຍ.
ບໍ່ມີບໍ່ສະຜູ້ສາວມາຫຼິ້ນນຳກາງຄ່ຳກາງຄືນ?
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີເນາະ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ໝູ່ນີ້ບໍ່?
ໂດຍ ມີແຕ່ໝູ່ນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້
ຈັກຄົນລະໝູ່ເຈົ້ານະ?
ສີ່ຄົນ.
ພາກັນຫາກິນຫຍັງຄູ່ມື້ກັບໝູ່?
ໄປຫາປາ.
ຫາປາ ຫາຫຸດຢູ່ຫ້ວຍບໍ່ ຫຼືຢູ່ໜອງ?
ຢູ່ຫ້ວຍ.
ຫາຢູ່ຫ້ວຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງບ່າວຍຳ.
ໂອເຄ
ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກະເຮົາມີຂອງມາໃຫ້ບ່າວຍຳ.
ໂດຍ.
ຢາກໄດ້ຢູ່ບໍ່ບ່າວຍຳ?
ຢາກໄດ້.
ຂອງຝາກຈາກ
ຂອງນັ້ນກໍຄື
ຂອງນັ້ນກໍຄື
ຄົກ
ຄົກຕຳແຈ່ວໄດ໋.
ໂດຍ.
ໂອ້ ຄົກຕຳແຈ່ວ.
ເອົາບໍ່?
ເອົາ.
ເອົາ.
ປົກ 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 ປົກ.
ເອົາເລີຍ ໄປຊື້ເດີ.
ໂດຍ.
ມາມື້ໃໝ່ໃຫ້ເຫັນເດ້. ບໍ່ແມ່ນເອົາ ຕ້ອງປະຢັດໄວ້ນຳເດີ ໄວ້ຊື້ເວລາຈຳເປັນ.
ໂດຍ.
ບໍ່ແມ່ນຖາມມາມື້ໃໝ່ ຊ່ຳນີ້ ຊ່ຳນີ້ ບໍ່ແມ່ນເດ້. ປະຢັດເປັນຢູ່ບໍ່ລະ?
ເປັນ.
ເອີ ເວລາເຈົ້າຂອງບໍ່ມີແຫຼະ ເຈົ້າຂອງຊິໄປຫາຢູ່ໃສ? ແມ່ນລະຫວາ?
ໂດຍ.
ເອີ ໃຜຊິຫາໃຫ້? ບ່າວຈ່ອຍ ຂໍອະນຸຍາດເຂົ້າເຟຣມກ້ອງກັນ.
ເອົາ
ເອົາອີກແລ້ວນະຮະ.
ພໍດີເລີຍ.
ຂໍອະນຸຍາດເດີ.
ເນາະ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ມາຫາທາງບ່າວຍຳ. ບ່າວຈ່ອຍມີຂອງມາໃຫ້ ເຈົ້າຢາກໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ຢາກໄດ້.
ຂອງຫຍັງຫັ້ນນະ? ເວົ້າແລ້ວວ່າຂອງ
<laughs> ບໍ່ເປັນຕາຕື່ນເຕັ້ນແທ້.
ເຈົ້າຊິເອົາໄປເຮັດຫຍັງຄັນໄດ້ມາ? ຖາມຈິດໃຈກັນ ຮະ?
ເອົາໄວ້
ຊິໄດ້ຍິນສຽງຢູ່ບໍ່ເດ້ຄລິບນີ້? ບ່າວຈ່ອຍເປີດໄມໃຫ້ແດ່.
ເປີດໄມວ່າ ຈຳນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ໄມເຈົ້າຂອງກໍຫາກະເປີດ ທາງໃນແຮ່ງບໍ່ໄດ້ເປີດຊ້ຳ. <laughs> ຢ່າບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງຢູ່ເດ້ຄັນແນວນີ້.
ບ່າວຈ່ອຍມີຂອງມາໃຫ້.
ຕາຍແລ້ວ ຄລິບຄືບໍ່ຈັກຄລິບນີ້. ຫາກະເບິ່ງ
ເອົາຢູ່ບໍ່?
ນັ່ງຕັ້ງດົນ.
ແມ່ນ ປາດໂທ້
ໂທ້ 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 ໂທ້
ເອົາຢູ່ບໍ່ ບ່າວຍຳ?
ເປັນທ່ອນເລີຍ.
ເອົາ.
ເຈົ້າວ່າຈັກໃບ? ເທົ່າໃດ?
ເບິ່ງແດ່ຕິ.
ເບິ່ງກ້ອງແດ່.
ຫຼຽວເບິ່ງນີ້ ເທົ່າໃດນີ້? ຮະ?
ລ້ານໜຶ່ງ.
ລ້ານໜຶ່ງ. ຈັກພັນນີ້ເປັນເງິນບາດ?
ນັບບໍ່ເປັນ.
ນັບບໍ່ເປັນ.
ບໍ່ຮູ້ຈັກເງິນອີກ.
ໂອ້ຍ ຍັງບໍ່ໝົດ.
ອໍ ຍັງບໍ່ເບິດເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ຍັງມີອີກຢູ່.
ຍັງມີອີກ.
ຊຸດແລກຜ່ານໄປ ຊຸດສອງມາອີກ.
ເທົ່າໃດນີ້? ພັນ 2,000 ກວ່າເດ້ 2,500. ບໍ່ຍຳ ເສຍໄປເຮັດຫຍັງໄດ້ເງິນນີ້?
ເອົາໄປເຮັດຫຍັງຍຳ?
ເອົາໄປເຮັດຫຍັງ?
ເອົາໄວ້ຊື້ເຂົ້າ.
ເອົາໄວ້ຊື້ເຂົ້າ.
ໂອ້ ເອົາໄປຊື້ເຂົ້າ.
ໄດ້ເລີຍຕ້ອງຊື້ໂລດບໍ່ ຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ ເກັບໄວ້ກ່ອນ?
ຊື້ເອົາໄວ້.
ເອີ ຊື້ໄວ້.
ບໍ່ໄດ້ຄິດຢາກເຮັດຢ່າງອື່ນເນາະ ມີແຕ່ຊິຊື້ເຂົ້າຢ່າງດຽວ.
ບໍ່ຄິດຢາກເຮັດຢ່າງອື່ນບໍ່?
ບໍ່ ຊື້ເອົາໄວ້ເຂົ້າ ຈະນອນໝົດ ເອົາໄວ້ເງິນ.
ຈັກໜ້ອຍມັນໝົດແລ້ວບໍ່ໄດ້ກິນ.
ໂດຍ.
ເອີ ຢ້ານ
ຊື້ເອົາໄວ້ເຂົ້າ.
ຊື້ເຂົ້າໄວ້ ຫຼືວ່າເອົາໄວ້ເຂົ້າ?
ຊື້ເອົາໄວ້.
ເອີ ຊື້ເອົາໄວ້.
ຊື້ເອົາໄວ້.
ມາແລ້ວ ຝົນກໍຕົກ.
ຝົນກໍມາ.
ນັບໃຫ້ເບິ່ງແດ່ ນັບເປັນຢູ່ບໍ່?
ຈັກໃບ ນັບໃຫ້ເບິ່ງ.
ຈັກໃບນີ້?
ນັບໃຫ້ເບິ່ງແດ່.
ນັບໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ຢູ່ດອກ ແມ່ຄ້າ.
ນັບໃຫ້ເບິ່ງແດ່.
ພໍ່ຄ້າຈິລໍ.
ແມ່ນ ແຕ່ນັບຈິລໍຍັງໄດ້ຮອດ 80 ໂຕເນາະ.
<laughs>
ເອີ ໄວໆເດີ ຝົນມາແລ້ວເດ້.
ດີໃຈ.
ດີໃຈ.
ດີໃຈຈົນນັບບໍ່ຖືກບໍ່?
ດີໃຈຈົນນັບບໍ່ຖືກ. 2,500 ເດີ ເອົ້າ
2,500
ເດີພີ່ນ້ອງ.
ແນມກ້ອງນີ້ເດີ.
ດຽວເບິ່ງກ້ອງ.
ແນມ.
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຊິໄປເດ້ ຝົນຕົກນີ້.
ຝົນຕົກ.
ຝົນກໍຕົກ.
ໃຫ້ບ່າວຍຳຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນປ້າວິເພິ່ນ.
ປ້າວິ
ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ
ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ
ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ
ອາຍຸຂວັນຍືນ
ຢ່າເຈັບຢ່າຈົນເດີ
ຢ່າເຈັບຢ່າຈົນ
ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍ
ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍ.
ໂດຍ ສາທຸ.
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 ເຈົ້າຕ້ອງຊື້ຄົກ ຊື້ແນວທີ່ວ່າເຈົ້າຍັງບໍ່ມີ ຫຼືວ່າເຈົ້າຊິຊື້ຝາກັ້ງເຮືອນເຈົ້າກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ເອີ
ໃຫ້ມັນເຫັນໄດ໋ ຢ່າໂດຍຊື່ໄດ໋ ແມ່ນແລ້ວວ່າ.
ຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ໄປ ບໍ່ແມ່ນທີ່ວ່າ
ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິ
ບໍ່ໄດ້ຊື້ ມາມື້ໃໝ່ໃຫ້ມັນເຫັນໄດ໋ ຂ້ອຍຊິມາຖາມ.
ໂດຍ.
ເຂົ້າໃຈແລ້ວບໍ່? ເກັບໄວ້ ໂຕໃດເຮົາຊື້ບໍ່ໝົດນະ ໄວ້ຊື້ທີ່ມັນຈຳເປັນເດີ.
ໂດຍ.
ເດີ ໃຊ່ວ່າຂອບມຸກຂອບໃຈ ຂອບມຸກຂອບໃຈເດີ.
ໃຜຊິເຫັນ ໃຫ້
ສະບາຍດີ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງເຮືອນບ່າວຍຳເພິ່ນພີ່ນ້ອງ.
ຢູ່ກັນຜູ້ດຽວ. ໂອ້ ທາງໃນ
ເຂົ້ານີ້ແບ່ງກັບນ້ອງແລ້ວ.
ຊື້ຖັງນ້ຳມານຳເດີ.
ເຄິ່ງໜຶ່ງເລີຍເນາະ.
ຊື້ຄູ່ມາຈັກຫາບໜຶ່ງ ຊື້ແນວຈຳເປັນ ຄົກກໍຢ່າລືມຊື້ເດ້ບ່າວຍຳເອີຍ. ສິ່ງທີ່ເຈົ້າໃຊ້ນັ້ນແຫຼະ ມາມື້ໃໝ່ໃຫ້ຂ້ອຍເຫັນໄດ໋ ຂ້ອຍຊິມາເບິ່ງເດີ.
ເດ້ ດັງໄຟແລ້ວນີ້ ດັງໄຟຕົ້ມໄຂ່ບໍ່?
ຫາຟືນມານຳ.
ເອົາໄວ້ເຮັດຫຍັງອັນນີ້?
ຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີ ຄຸນປ້າວິທີ່ວ່າໄວ້ວາງໃຈບ່າວຈ່ອຍເນາະ ກະບ່າວຈ່ອຍມີເງິນຈຳນວນທີ່ໃຫ້ບ່າວຍຳເນາະ 2,500 ກັບແລກເປັນເງິນກີບໃຫ້ເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຂອບມຸກຂອບໃຈປ້າວິທີ່ໄວ້ວາງໃຈ. ສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.